มาแล้วครับมาแล้วมาตามคำสัญญา ไม่มีเวลาลงคลิป สักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมาครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ จะมาลงแนวทาง ให้ FC ทางช่อง YouTube อ.กรกวีปันเลข เหมือนเดิมนะครับ ประจำทุก เดือนหนึ่ง 2 ครั้งนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาลง ถึงไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็มานะครับ ยังดีกว่าไม่มา ก็ มาวิเคราะห์ แนวทางสูตรของ อ.กรกวีปันเลขครับ หลายๆอาจารย์ก็ ให้แตกต่างกันไปครับ นี่ก็เป็นการ คิดคำนวณไปตามสูตรนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการเสี่ยงก็ โปรดวิเคราะห์พิจารณาเอานะครับ เพื่อนๆที่ ชอบก็จัดนะครับ ขัดก็ผ่านนะครับเพราะว่า สูตรหวยนี่เป็นการคำนวณ เป็นการคิดค้น วิเคราะห์ ตามสูตรตามกำลังวันนะครับ หลายๆอาจารย์ก็ ให้ต่างกันไปนะครับ วิ่ง 5 นี้ หลายๆอาจารย์จะชนกันครับงวดนี้ผมก็ชอบเลข 5 ครับ วิเคราะห์ดูแล้ว 5 จะมาแรงครับงวดนี้ จะขึ้นบนหรือว่า ลงล่างก็ไม่รู้ครับก็มาวิเคราะห์ มาดูพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ FC ทางช่อง อ.กรกวีปันเลข ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงตัวเลข ปันแนวทาง ตัวเลข ที่จะ ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็ มาดูสูตรของอ.กรกวีปันเลขกันเลยครับ ตัวเลขผมก็ได้คัดมาแล้วนะครับก็มาดูกันเลย เพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขที่ผมคัดมานะครับ มีอะไรบ้าง ก็มี 2 5 0 9 7 3 6นี่คือตัวเลขมาครบนะครับตัวเลขมาครบ สูตรนี้เป็นสูตร2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ สูตร2ตัวล่างรัฐบาล ถ้าเพื่อนๆชอบบนก็ เล่นได้ครับ และผมก็ได้ วิเคราะห์ จับคู่มาแล้วนะครับ มีอะไรบ้างก็มาดูครับ ผมจับคู่ให้นะครับ มี25 29 50 59 36 30นะครับ6ชุด ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้ก็จับคู่ตามนี้ได้นะครับ จะเป็น57อย่างเงี้ย59จับได้หมดครับ06และวันนี้ผมก็จะ เน้น ให้เพื่อนๆที่ ชอบ ตัวเน้นๆชุดเดียวนะครับ ผมก็ได้วิเคราะห์และเป็นการชอบส่วนตัวนะครับ งวดนี้ผมก็จะเน้นให้นะครับ25ครับ25ตัวเน้นครับ25ตัวรองก็คือ50นะครับ ตัวเน้น25ตัวรอง50แต่ผมก็ชอบ ทุกตัวเลยครับในนี้ แต่ว่าจะเน้น หนักก็คือ25ลอง50 29ก็ชอบ59ก็สวย36ก็สวย30ก็สวย และนี่คือครับเพื่อนๆ ตัวเลขที่ผม เน้นมาให้25 25 และ 50 ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ อ.กรกวีปันเลขด้วยนะครับ ทางช่องเพจ ก็มีครับหนุ่มกรปันเลข ทางช่อง Facebook ก็อ.กรกวีปันเลข ทางช่อง YouTube ก็อ.กรกวีปันเลขมี3ช่องทางนะครับเพื่อนๆก็ ฝาก กดติดตาม ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผมก็มีตัวเลข มาปันให้ เพื่อนๆทุกวันที่1และวันที่16ก็ เอาไว้ เสี่ยงโชคสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่มีแนวทางหรือต้องการแนวทางนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เพื่อนๆโชคดีมีโชคไปด้วยกันนะครับสาธุก็ ขอบารมี ปู่ศรีสุโธ และย่าศรีปทุมมา ขอโชค ขอทรัพย์จากปู่ครับสาธุกายวาจะจิตตังอหวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจะจิตตังอหวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจะจิตตังอหวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุ ก็ขอให้โชคดี กับ FC ทุกคนนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ